สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปและนอกวันนี้ เราก็จะมาใช้ไพ่ตรวจสอบพลังงานความคิดความรู้สึกของมือที่สามนะคะว่าความทรงจำของมือที่สามนะทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีเกี่ยวกับคนรักเก่าของคุณเป็นยังไงนะคะสมบัติพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์ รักสามเศร้า เราหลายๆคน เรื่องราวนะไม่ใช่ดวงส่วนตัวไม่ตรงกับใครนะคะไม่ใช่ไม่มีตัวละครใดๆด้วยนะคะอ่านตามหน้าไพ่ นะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางไม่ซีเรียสไม่เครียดนะคะ เอิร์ธธาตุดินพฤษภมังกรแอริสราศีเมษธาตุไฟมูนราศีมีนราศีกรกฎ Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำ Sagittarius ราศีธนูชาวธาตุไฟจูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส Sun คนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ Pisces ราศีมีนธาตุน้ำตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องคุณและเขาเราสองสามคนมีเก้า ยี่สิบหก หนึ่ง สิบแปด สิบสาม สิบสี่ สี่แล้วก็สิบสองนะคะก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่า มือที่สามเขามีความทรงจำรับรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับคุณ อดีตหรือว่าปัจจุบันก็ได้นะคะว่ามือที่สามเนี่ย เขามีความทรงจำรับรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับคุณบ้าง อาจจะฟังมาจากคนรักเก่าของคุณอาจจะฟังมาจากป้าข้างบ้านหรือว่าใครก็ได้นะคะ มือที่สามนะคะเคยรู้มาว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ยรักคุณมากนะ เออเป็นคู่รักคนรักนะคะที่ คนรักเก่าของคุณรักคุณมากเลยแต่นะคนรักเก่าของคุณก็แบบคือเหมือนพอมาเจอกับมือที่สามแล้วก็คือไม่ได้ติดต่อ ไม่ได้พูดคุยนะคะกับคุณอีกเลย แล้วก็เลือกที่จะมาอยู่มาสร้างครอบครัวกับมือที่สามนะคะ แต่คุณก็เหมือนกับว่าคือคุณก็พยายามที่จะติดต่อกับคนรักเก่าของคุณแหละ แต่คนรักเก่าของคุณปฏิเสธนะคะแล้วก็จบความสัมพันธ์ไปทั้งๆที่เหมือนกับว่า ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนสวยเป็นคนหล่อเป็นคนดูดีมีเสน่ห์นะคะ คือเหมือนกับมีโอกาสที่จะไปพบเจอคนรักใหม่ๆหรือว่านะคะมีโอกาสที่จะแต่งงานใหม่แต่คุณก็น่าที่จะเหมือนกับ เลือกที่จะไม่สนใจอะนะคะประมาณที่เหมือนกับว่าปัจจุบันนี้มือที่สามก็ยังมีเอ่อในเรื่องของการที่รับรู้เรื่องราวของคุณว่าเฮ้ยตั้งแต่คุณจบความสัมพันธ์จากคนรักเก่าของคุณไปเนี่ย คุณก็ไม่ได้มีครอบครัว หรือว่าไม่ได้แต่งงานนะคะมีคนรักใหม่อีกเลยอาจจะอยู่เป็นสาวโสดเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่าย แล้วก็ทำมาหากินไปนะคะแม้คุณจะมีความที่แบบสวยหล่อโดดเด่นนะคะหรือว่าโด่งดังประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงแค่ไหนก็ตาม แต่เหมือนกับมือที่สามเขาคิดว่าการที่คุณไม่มีใคร การที่คุณไม่แต่งงานใหม่ เพราะคุณอาจจะรอคนรักเก่าของคุณก็ได้ นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะคะว่าการที่คุณนะจบความสัมพันธ์จากคนรักเก่าของคุณไป แล้วคุณก็ไม่ยอมแต่งงาน ทั้งๆที่คุณก็สวยก็หล่อนะก็เหมือนกับดูดีมีเสน่ห์แหละ แต่ทำไมถึงไม่มีคนคนรักใหม่ๆเข้ามาจีบมาสานสัมพันธ์ หรือว่านะแต่งงานใหม่สักทีเราเนี่ย เพราะเขาคิดว่าคุณคงจะรอคนรักเก่าของคุณหรือเปล่านะ นี่คือความทรงจำที่เขา คิดว่าคุณเป็นแบบนี้นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะเขาคิดกับคุณแบบนี้ไง มือที่สาม มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มือที่สามเขามีความทรงจำนะคะ ทั้งดีแล้วก็ไม่ดี เกี่ยวกับ คนรักเก่าของคุณยังไง แบ่งนะ แบ่งเรื่องดีกับเรื่องไม่ดีก่อน อ่า เรื่องดีนะคะ มือที่สามมีความทรงจำเกี่ยวกับคนรักเก่าของคุณ เรื่องดีเอาไว้ทีหลัง นะคะ เอาเรื่องไม่ดีก่อน เครียด นะคะ ตั้งแต่ มือที่สามอยู่ ใช้ชีวิตคู่อยู่กับคนรักเก่าของคุณมาเนี่ย เหมือนกับว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ย คือลำบากในเรื่องของการเงินมาตลอดอะนะคะ คือ เรียกว่า ทำมาหากินด้วยกันเนี่ยสองคนเนี่ยคือมันเหมือนกับ มีเพียงแค่มือที่สามนะที่คอย support หรือว่าดูแลคนในครอบครัวตลอดเวลา แต่คนรักเก่าคุณเนี่ย ไม่เคยที่จะ เหมือน support มือที่สามเลย หรือแม้กระทั่งมือที่สามก็รับรู้ว่า คนรักเก่าของคุณก็ไม่เคยที่จะมีเงินนะคะ มาส่งเสียให้กับคุณเลย หรือว่าครอบครัว นะคะ คือไม่สามารถที่จะ เอ่อนำเงิน รายได้นะคะ เงินเดือนของเขาเนี่ยมา support ดูแลคุณเลยนะคะ ก็เลยเป็นสาเหตุปัจจัยที่ทำให้เหมือนมือที่สามมีความรู้สึกว่า เออ ขนาดอยู่กับมือที่สามเองก็ไม่ได้มีเงินมีทองช่วยเหลือนะ นะ แล้วจะไปคิดช่วยเหลือคุณได้ยังไง นี่คือสิ่งที่เขานะคะ รับรู้ หรือว่าเหมือนกับจดจำได้ว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ย คือตั้งแต่อยู่กับเขามา ก็ไม่เห็นคนรักเก่าของคุณพูดถึงการที่จะมา support ช่วยเหลือนะคุณเลยในเรื่องของการเงินเนี่ย คือไม่ได้ติดต่อเลย คือเหมือนกับว่าจบความสัมพันธ์ไปแล้วก็คือ เอ่อ ไม่ติดต่อไม่พูดคุยนะ แล้วก็ไม่กลับมาแยแสเลย ไม่ใส่ใจ ไม่ดูแล ไม่สนใจเลยประมาณเนี้ย นะ แม้จะเหมือนกับว่าไม่เคยดูแล คุณเลย แต่ก็ไม่เคยมีเงินเก็บมีเงินออมด้วยนะคะ ไม่รู้เงินไปไหนหมดนะคะ ตั้งแต่อยู่กับมือที่สาม นะ ก็ทำให้มือที่สามมีความสงสัยว่า เออ เงินที่ได้เนี่ยไปไหนหมดนะคะ และตั้งแต่คนรักเก่าของคุณอยู่กับมือที่สามก็ไม่เคยที่จะแบบ ทำให้มือที่สามนะคะเชื่อใจไว้ใจ ว่า คนรักเก่าของคุณเนี่ย จะเป็นครอบครัวที่มั่นคงให้กับมือที่สามได้ ตั้งแต่แรกตั้งแต่ต้นนะมาจนถึงทุกวันนี้ มือที่สามยังไม่ไว้ใจคนรักเก่าของคุณเลยว่าไอ้ที่ฉันเป็นภรรยาที่ถูกต้องนะตามจารีตตามขนบธรรมเนียมประเพณีทุกวันเนี้ย ฉันมีความมั่นคงอะไรบ้างไหมในชีวิตนะคะคือแบบได้เชิดหน้าได้ชูตาอะไรไหมหรือว่าผู้คนเนี่ยเขามองฉันเป็นยังไงนะเป็นภรรยาแล้วยังไงอารมณ์เนี้ยคือมือที่สามไม่เคยที่จะพอใจกับการที่ได้อยู่กินกับคู่รักคนรักของคุณเลยอ่ะคนเก่าของคุณเนี่ยนะคะ ซึ่งเขาไม่เคยที่จะแสดงออกให้มือที่สามได้เห็นว่าเขา เออเขานะคะให้มือที่สามเป็นคุณหญิงคุณนาย ในชีวิตเลยประมาณนี้คือชีวิตไม่มีความสุขชีวิตไม่มีความมั่นคงและชีวิตคือจะจบกันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นี่คือสิ่งที่นะคะเป็นความทรงจำนะที่ไม่ดีให้กับมือที่สามและ ความทรงจำที่ไม่ดีนะคะที่คนรักเก่าของคุณสร้างให้กับมือที่สามก็คือ ความลำบากนะคะที่มือที่สามยอมลำบากยอมในเรื่องของการที่เจอวิบากกรรมชะตากรรม ปัญหาชีวิตมาตลอดนะคะแล้วก็อยู่เป็นครอบครัว นะอยู่เป็นภรรยาสามีกับคนรักเก่าของคุณมาตลอด แต่ไม่เคยที่จะมีความสุขเลย ไม่เคยที่จะมีความสุขไม่เคยที่จะได้รับเอ่อได้ยินคำพูด นะคำว่ารักนะจากปากคนรักเก่าของคุณเลย นะประมาณที่เหมือนกับว่าอยู่กันไปทุกวันนะคะอยู่กินกันเป็นครอบครัวทำมาหากินช่วยเหลือกันนะคะ ได้ยินแต่อะไรที่แบบ The Magician คือทำทุกอย่างเพื่อตัวเองเพื่อความสุขของตัวเองอะนะคะประมาณเหมือนกับไขว่คว้าหาความสุขจากมือที่สามทุกอย่างเลยนะคะทุกวิถีทางอะที่ทำให้ตัวของเขามีความสุขแต่มือที่สามบอกฉันไม่ได้มีความสุขด้วยนะ ฉันไม่ได้แบบมีความยินดีปรีดานะคะกับการที่อยู่กับคนรักของคุณเลยและ ตลอดระยะเวลานะคะความทรงจำของมือที่สาม ที่มีกับคนรักเก่าของคุณก็คือเป็นในเรื่องของการหวาดระแวงเนาะ ความกลัวที่เหมือนกับว่าสักวันหนึ่ง คนรักเก่าของคุณอะนะจะเลิกจะจบนะจะแอบมีความสัมพันธ์อื่น โดยที่ มือที่สามเนี่ยคือแบบคืออาจจะไปไหนไม่ได้แล้วอะคืออาจจะมีความสัมพันธ์อื่นๆเข้ามาแล้วก็เหมือนกับ ก็อาจจะรู้แหละนะแต่ทำอะไรไม่ได้ประมาณเนี้ยเพราะว่ามือที่สามก็อาจจะแก่มากมือที่สามอาจจะไปไหนไม่รอดมือที่สามอาจจะไม่เหลือใครหรือว่าอาจจะเหมือนกับว่า ไม่มีโอกาสนะคะในการเริ่มต้นใหม่ ก็เลยทำให้ความทรงจำตรงเนี้ยทำให้มือที่สามนะคะมีความหวาดระแวงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ แม้จะมีกฎหมายนะคะแม้จะมีทะเบียนสมรส แม้จะมีในเรื่องของการที่แบบอยู่กับ คนรักเก่าของคุณอยู่บ้านหลังเดียวกันอะไรเงี้ยนะแต่มือที่สามก็ยังไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจว่าคนรักเก่าของคุณจะ ยอมรักนะคะจะรักแล้วก็อยู่กับมือที่สามไปตลอดชีวิต ยังคิดว่าคนรักเก่าของคุณอาจจะแอบนะไปมีความสัมพันธ์อื่น อยู่เรื่อยๆนี่นี่คือความทรงจำที่ทำให้มือที่สามนะคะเอ่อคิดไม่ดีกับคนรักเก่าของคุณ และความทรงจำดีๆมีบ้างไหม ความทรงจำดีๆก็คือ เรื่องราวที่คนรักเก่าของคุณแม้เขาจะไปมีมือที่สามหรือว่ามีความสัมพันธ์อื่นคือจับได้หรือว่าจับไม่ได้ก็แล้วแต่ แต่คนรักเก่าของคุณก็คือกลับมาสารภาพ นะคะ คือกลับมาบ้านเหมือนเดิม แม้จะมีความสัมพันธ์อื่นหรือว่าแม้จะไปกินไปเที่ยวไปดื่มไปสังคมกับเพื่อนก็คือแบบคือเมาหรือว่ามีความสัมพันธ์อื่นนะคะเออไปมีความสุขไปหาความสุขแล้วก็คือกลับมาบ้านอยู่ดีอะนะประมาณที่เหมือนกับว่าคือไปไหนไม่รอดอารมณ์เนี้ยนะคะมันเป็นความจำทรงจำดีๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่ามือที่สามน่าที่จะได้ยินมาจากเพื่อนจากสังคมนะคะว่าอ่าคนรักเก่าของคุณเนี่ยเออแอบกิ๊กกับคนนั้นแอบไปนอนกับคนนี้หรือว่าแอบนะจ้างคนอื่นเขาไปทำงานแทนแล้วตัวเองเนี่ยนะไปนอนกกอยู่กับใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ยนะคะแล้วมือที่สามก็รับรู้จากเพื่อนจากสังคมนะคะแต่มือที่สามก็ต้องยอมรับเพราะว่าคนรักเก่าของคุณไม่ได้ไปไหน นะคะก็ยังแม้จะมีพฤติกรรมแบบนี้ก็คือยังกลับมานอนบ้านอยู่กับมือที่สามอยู่ดีนะคะ ความทรงจำเรื่องดีๆ แม้นะคะคนรักเก่าของคุณและมือที่สามมีกัน เหมือนกับรักกันอะตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีแล้วก็มีการเปย์มีการให้ มีการ support ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่คือเหมือนมือที่สามก็คือแบบเป็นคนที่สำคัญในชีวิตของคนรักเก่าของคุณอะนะคะคือคนรักเก่าของคุณคือไม่สามารถที่ไปไหนรอดนะคะ เออก็เหมือนกับว่ายอมรับว่าแต่งงานกับมือที่สามหรือว่าอยู่กินกับมือที่สามเป็นภรรยาเป็นสามีกันนะคะแล้วก็ไม่ได้ไปพูดแบบอ่าเรื่องราวที่มันเป็นความลับว่าเออมือที่สามแย่งชิงคนรักเก่าของคุณมานะประมาณนี้ไม่เคยพูด นะคะไม่เคยพูดว่าเป็นความผิดของมือที่สามคนเดียวนะแต่เหมือนกับว่าแสดงออกให้มือที่สามว่า เออมือที่สามเนี่ยมาอยู่กับเขาประมาณที่บอกเหมือนรักกันอะไรประมาณนี้นะรักกันก็เลยเลือกที่จะมาอยู่ด้วยกันไม่ได้โทษว่ามือที่สามเป็นฝ่ายแย่งชิงคนรักเก่าของคุณมานะคะ และ มือที่สามมีความทรงจำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับคนรักเก่าของคุณคือ คนรักเก่าของคุณก็อาจที่จะเหมือนกับ ไม่เคยที่จะ เรียกว่า เหมือน ถ้าหากมีเพื่อนมีสังคมนะคะที่พูด เรื่องไม่ดีเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเขานะคะกับมือที่สามบอกว่าเออ ประมาณที่เหมือนกับมีปัญหามีปากมีเสียงกันทะเลาะเบาะแว้งกันเดี๋ยวก็เลิกเดี๋ยวก็เวรกรรมตามทันอะไรประมาณเนี้ย แต่คนรักเก่าของคุณก็จะพูดบอกว่ากูไม่เลิกอะไรเงี้ยนะกูไม่จบกูไม่เลิกนะกูไม่ยอมนะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกแล้วกูจะอยู่กับมือที่สามอะไรประมาณเนี้ยก็เลยทำให้มือที่สามนะยิ้มแก้มปริเลยเพราะว่านะถ้าหากเพื่อนสังคมบอกว่าสองคนเนี่ยทะเลาะกันมีปัญหามีปากมีเสียงกันใช่ไหมนะคะแล้วผู้คนก็เลยบอกว่าเออมันเป็นเพราะเวรกรรมนั่นแหละแย่งชิงคนอื่นเขามานะชีวิตก็ไปไม่รอดไม่มีความสุขหรอกนะแต่คนรักเก่าของคุณ ก็อาจจะพูดเหมือนแก้ต่างบอกว่าเออไม่เลิกไม่ไปไม่จบนะคะก็ยังรักกันอยู่ก็ยังอยากจะอยู่ด้วยกันแม้คนอื่นจะเหมือนกับประมาณที่พูดจาเสียดสี นะเหน็บแนมคนรักเก่าของคุณกับมือที่สามแค่ไหนก็ตาม นะคนรักเก่าของคุณก็คือเหมือนกับออกหน้าแทนมือที่สามนะคะ และ ความทรงจำดีๆนะคะเกี่ยวกับ คนรักเก่าของคุณที่มีต่อมือที่สาม คนรักเก่าของคุณเนี่ยเป็นคนที่ขยันทำมาหากินหาเงินเก่งนะคะเป็นคนที่ สวยหล่อนะคะรูปร่างหน้าตาดีเป็นคนที่ดูมีชื่อเสียง นะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็ชอบ ขนาดนะคะมีนิสัยไม่ดีมีความเจ้าชู้อะไรเงี้ยนะคะหรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับว่าชอบทำตัวเหมือนกับอ่าโปรยเสน่ห์หว่านเสน่ห์กับคนอื่นนะคะหรือว่าเหมือนกับ มีพฤติกรรมเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินนะที่ฟุ่มเฟือยหรือว่าอาจจะติด การพนันหรือว่าอาจจะติดมั่วสุมอะไรบางอย่าง นะแต่คนรักเก่าของคุณก็เหมือนกับว่าคือพยายามที่จะทำให้มือที่สามเนี่ย มีความสุข นะคือยังกลับมาบ้านยังมารับผิดชอบนะค่าใช้จ่ายหรือว่ามาดูแลมือที่สามตลอดเวลายังอยากจะให้มือที่สามแบบ แต่งตัวดีมีเสน่ห์นะที่ขยันหาเงินที่แบบไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจนะที่มันเป็นสีเทา หรือว่านะคะเอ่อทำอะไรที่มันเหมือนกับว่า นอกกรอบอะไรเงี้ยนะคะ The Devil หนึ่งเหรียญเนี่ยคืออาจจะไปติดการพนันหรือว่า ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างคืออยากจะร่ำรวยอยากจะให้มือที่สามเนี่ยเออมีเงินมีทองใช้ นะคะคือทำทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อมือที่สามแล้วก็เพื่อครอบครัวนั่นแหละก็เลยทำให้มือที่สามมีความปลื้มปริ่มว่าเออ อนาคตมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะนะคะณตอนนี้เวลานี้คือคนรักเก่าของคุณทำให้มือที่สามเหมือนกับว่าแม้เขาจะมีนิสัยไม่ดีบางอย่างแต่นะมือที่สามก็ยังมีในเรื่องของความที่รู้สึกว่า อ่า ด้านดีของคนรักเก่าของคุณทำให้มือที่สามคิดว่าอนาคตมันน่าจะไปต่อได้อีกสักหน่อย ประมาณ ประมาณเนี้ย คือแบบ ยังไม่ได้รู้สึกว่า นะคะ คนรักเก่าของคุณจะทิ้งมือที่สามไปนะ นี่คือ นะ ความที่แบบเป็นผู้นำของคนรักเก่าของคุณนี่แหละ ทำให้มือที่สามยังมีความรัก ยังมีความเชื่อใจไว้ใจคนรักเก่าของคุณอยู่นะคะ ก็ฟังเพื่อเป็นการนำทาง ไม่รู้เขามีความสุขกันหรือเปล่านะ แต่เขาอยู่ในรูปแบบของการที่ เหมือนกับว่าอาจจะไม่รู้ว่าจะไปเลือกใครแล้ว หรือว่าไม่รู้จะไปเริ่มต้นใหม่ยังไงแล้ว ก็อาจจะเหมือนกับว่ายอมอดทนนะที่จะอยู่ด้วยกัน นะคะ ก็อย่าเพิ่งหมั่นไส้เขา ก็ให้เขานะพบเจอชะตากรรม นะวิบากชีวิตนะในรูปแบบของพวกเขาเอง ส่วนตัวของคุณก็ใช้ชีวิตให้มีความสุข ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ